สวัสดีจ้าพี่น้องพี่น้อง มามาจ้ามื้อนี้สิพามาแกงหน่อไม้พี่น้อง บ่ให้เห็นหน้าดอกจ้า โซมแฮง <laughs> บ่ทันได้ล้างฮอดหน้าพี่น้อง หมายถึงว่าตื่นเช้ามาก็จักแม่นเฮ็ดหยังแหน่ล้างแล้วล่ะไปแล้วรอบหนึ่ง ซักผ้าสองรอบสามรอบพี่น้องเอ้ย ชีวิตแม่ลูกอ่อนเฮ็ดหยังก็ต้องแข่งกับเวลา ลูกก็ตื่นแต่เช้าๆ 6 โมงตื่นมาเล่นบ่นอนต่อ <coughs> มื้อนี้ก็สิมีเมนูแกงหน่อไม้แล้วก็สิตำบักหุ่งนำพี่น้อง เบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่งผักกะแยงข้อย โอ้ สิวตุ่มใหญ่แท้ ผักกะแยงอ่อนๆ พี่น้องเก็บมาใหม่ๆ นี่ ผักกะแยงน้อยจ้า แกงแบบบ้านๆ เฮาจ้าพี่น้อง แกงน้อยๆ พอแต่กินเบิดบาดเดียว ซื้อหน่อไม้มา ผัวอยากกินซุปเมียอยากกินแกง ก็เลยแบ่งครึ่งกัน ครึ่งหนึ่งให้เอาไว้ให้ผัวซุปมื้อแลงจะสิเฮ็ดเป็นเส้นให้เขา สิซุปให้ อันนี้เมียอยากกินแกงเนาะจ้ะ บักพริกกับบักพริกขี้หนูสวน ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วพี่น้อง ตะไคร้ก็ใส่ใบมันจั่งหอมดี จะเอาน้ำมันใส่นี่ก่อน ตำบักพริกตำกระเบือแล้ว อันตอบช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คือจั่งเว้าหั่นละยากนำลูกนำเต้า นี่พี่น้อง ข้าวเบือ ข้าวเบือกับบักพริกใส่ลงไป บ่มีเห็ดบ่มีอันผักคะแกงแบบลาวๆ เลย แกงแบบบ้านๆ ลาวๆ ใส่แต่เครื่องปรุงกับผักกะแยงแค่นั้นแหละ เครื่องหอม บ่มีผักคะบ่มีอันเห็ด เห็ดก็ยังอยู่ดอกพี่น้องที่เอามาแต่บ้านนั้น หลงเอาลงจากช่องฟรีซ <coughs> ยังอยู่ในช่องฟรีซอยู่ ก็เลยบ่ได้ใส่ดอก ฝนก็เซาตกแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้ซักผ้า ซักไปแล้วสองเทื่อแห้งไปแล้ว ตอนนี้ก็บ่าย 2 แล้วเนาะ แห้งไปแล้ว <coughs> ตั้งแต่เช้ามา ซักมืออีกต่างหากพี่น้องเอ้ย เครื่องซักผ้าจักเป็นหยัง บัดนี้ก็พอซักแล้วมาหมุน มาหมุนผับ หมุนลองเบิ่งผับหมุนได้เด้อบัดนี้ โอ้ย บักเมื่อย บัดนี้ก็เลยแช่ผ้าห่มสิซักผ้าห่มพี่น้องผ้าห่มลูก นี่ล่ะชีวิตแม่ลูกอ่อน เบิดมื้อเบิดวัน ตำนั่นตำนี่อยู่ แฮ่งเมื่อยคักกว่าเฮ็ดงานเด้อพี่น้องข้อยว่าเฮ็ดงานมันเมื่อยแต่ว่ามันเมื่อยหน้าที่เดียวเนาะ นี่ทุกอย่างแบบ จั่งใดล่ะ ทุกอย่างอยู่ที่เราหั้นนะทั้งกับข้าวกับน้ำทั้งสิอาบน้ำป้อนข้าวลูกข้าวเต้ากว่าสิได้นี่แหละกว่าสิได้กินแต่ละมื้อพี่น้องอยู่ผู้เดียวน่ะ บ่าย 2บ่าย 3 3 โมงกว่าจั่งได้กินข้าว จั่งซี้ซุมื้อนี้ก็เฮ็ดอิหยังแล้วก็สิบ่ได้กินโลดเดะบัดนี้ก็สิไป คันลูกตื่นนี่ก็สิยากอยู่ ก็สิตากผ้าซะก่อนจั่งสิย้านมันบ่แห้งนะเรื่องของเรื่องมันค่ำแล้ว ผ้าห่ม ตากผ้าซะก่อนจั่งสิมา ฮ้วยคือนานฟดแท้ ก็สิมากินข้าวเลยบัดนี้ <coughs> เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องหน่อไม้ก็สด ซื้อมาถุงละ20 บาท ยายเฒ่าเพิ่นมานั่งขายน่ะ คนแก่แล้วล่ะ สดสดหวาน ทั้งหวานทั้งหอมแหมพี่น้อง มันหน่อไม้มันสดมันก็ต่างกันเนาะ กำลังได้ที่แล้วฟดแล้วใส่ข้าวเบือลงไป กินแต่จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยจักสิกินหยังแต่ละมื้อละวันกินหรูหราคือเพิ่นก็บ่ได้ดอกจ้ะกินตามมีตามเกิดนี่ล่ะ กับสิตำบักหุ่ง เฮ็ดคลิปยาวไปก็จักสิมีผู้เบิ่งให้บ่เบิ่งให้ก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ว่าดอกจ้าผู้ใดบ้างก็อยากให้เบิ่งให้แหน่เนาะเพราะว่า ข้อยเข้าไปหาไผนี่ข้อยก็เบิ่งให้ซุคนเลย ใส่ผงชูรสจ้ะ เบิ่งให้อย่างน้อยนี่5 นาทีอยู่แล้วล่ะคันอาหารถูกใจถูกปากนี่ก็เบิ่งนานแหน่ นานปานใดก็ <laughs> อดบ่ไหว <laughs> ความหมายก็คืออันนั้นอะใส่ใบมันพี่น้องตะไคร้ใส่ใบมันจะหอมดีเดะพี่น้อง มันหิวคือจั่งเมื่อคืนนี่เนาะ เข้าไปเบิ่ง บ้างดึกๆเนาะมันก็สิเฮ็ดหยังแล้วเข้าไปเบิ่ง4-5 ทุ่ม ช่องน้อง สมซาพาแซ่บ เข้าไปเบิ่งน้องกินอิหยังน้อ กินตำซั่วบ่ฮึ จำบ่ได้แล้วล่ะน้องส้มเอ้ย ใส่ผักกะแยงไปจักหน่อย โอ้ย แฮ่งอึดแฮ่งมาฟ้งหนี โอ้ย เบิ่งเลิกๆก็หิวแฮงบอกเบิ่งบ่ไหวได้เลยหิวแฮงซั้นดอก <laughs> มันหิวอะพี่น้อง เบิ่งเลิกๆอะ เบิ่งเลยจ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้า ใส่ผักกะแยงบ้านๆเราลงไป ผักกะแยงเนี่ยเอามาแต่บ้านนอกพู้นเด้ว่าเมือบ้านน้องบ้านแม่บางนั้นพี่น้องเอามาปลูก บ่พอปลาแดก ใส่ไปจักหน่อยจ้ะ แกงหน่อไม้มันสิอยากอันนี้ปลาแดกแหน่กับผงชูรส ใส่ผงชูรสอีก ฟังแต่เสียงฟดอะพี่น้องออกๆๆๆๆหอมผักกะแยงขึ้นมาเลยแค่2-3ยอด หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อแกงหน่อไม้ โอ้ย โอ้ยหลงร้องเพลงแล้วพี่น้องบัดนี้ เฮ้อตลกพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า <coughs> มันหอมอีหลีเด้ผักกะแยงก็แล้วแต่คนมักดอกว่า แต่ผู้มักนี่ก็โอ้ยได้กินแกงหน่อไม้แกงเห็ดใส่ผักกะแยงนี่ก็ฟินเลยแหละ คลิปนี้สิบ่ตัดให้เห็นอันตอนจบเลยเนาะแซ่บแล้ว แซ่บแล้วจ้า ถ้าแต่ข้าวเบื่อสุกก็สิใส่ผักกะแยงลงไป ผักขากก็บ่มี อัน แกงแบบบ้านๆเรานะพี่น้อง ผักกะแยงก็กำลังแตกใหม่ ใส่ผักกะแยงลงไปก็ถือว่าจบ มันหอมคักขนาดเลยว่ะ อ่อนๆพี่น้องมันกำลังขึ้นใหม่มันก็หอมดี คนแหน่ มาเด้อจ้าสุผู้สุคนมาซดนำกัน แต่สิบ่ทันได้กินโลดดอก สิพู้นแหละตากผ้าตากหยังแล้วจั่งสิมานั่งกินแซ่บๆจะบ่ได้ห่วงนำการนำงานเนาะพี่น้อง แซ่บแท้เด้อจ้า เห็นจั่งซี้ แกงบ่ต้องอิหยังมากมาย คันคือบ้านเราเนาะเพิ่นสิใส่อั่นอีปูนำอะพี่น้อง สุกแล้วล่ะพี่น้องข้าวเบื่อหลายนาทีแล้ว เอาอันนี้ออกก่อน โอ๊ยบ่ทันเอาออกก็ได้ดอกเดี๋ยวค่อยตักออกทีหลัง ตักออกตอนสิกินพุ่นดอก นะที่นี่ก็ ใส่ผักกระแยงลงไปพี่น้อง นี่เอาเป็นว่า เสร็จแล้วค่ะ มันก็แซ่บ มันต้องกินร้อนๆเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ ซิมอีกจักเทื่อ แซ่บแล้วจ้า จั่งซี้เลยพี่น้อง ป๊าๆบัดนี้ไปเบิ่งกันตอนกินจ้า